ลองดูซิว่าระหว่าง Smirnoff กับ Breezer แตกต่างกันอย่างไร
คำเตือน รายการนี้เป็นเพียงรายการแนะนำสินค้าไม่ได้มีเจตนาชี้นำผู้บริโภคแต่อย่างใด เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสมองคิดเองตัดสินใจเองได้ดังนั้นอย่าดราม่ากับรายการนี้เข้าใจตรงกันนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
รายการผู้บริโภค
สวัสดีครับ พบกับรายการผู้บริโภคทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงตรงนะครับ และติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook ของเรา และกด Subscribe ที่มุมขวาด้านล่าง เพื่อจะไม่พลาดรายการผู้บริโภคและรายการอื่นๆ ในช่อง Gutumdai ด้วยนะครับ และผู้ชมสามารถโหวตตอนต่อไปที่อยากจะชมได้ที่มุมขวาบนของจอนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราวของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันบ้างครับ อย่าเพิ่งไปนึกถึงเบียร์หรือสุรานะครับ เพราะเรื่องราวของผู้บริโภคตอนนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับเครื่องดื่มแนว RTD หรือ Ready to Drink นั่นเองครับ ซึ่งในบ้านเราก็มีมากมาย แต่ถ้าเป็น Ready to Drink แล้วนั้น ที่มีแอลกอฮอล์บ้านเราจะนึกถึง 2 ยี่ห้อนี้ครับ นั่นก็คือ Smirnoff
Summer. 90 days of fun and friends. So why not crack open a Smirnoff Ice? Savor every moment. New Smirnoff Ice. Now with a taste that's less sweet and more refreshing.
และ Breezer by Bacardi
เราชอบเธอ
Breezer
และนี่คือที่มาของรายการผู้บริโภคในสัปดาห์นี้ครับ กับเรื่องราวการเปรียบเทียบระหว่าง Smirnoff และ Breezer by Bacardi ว่าผลิตภัณฑ์ชนิดใดจะแตกต่างกันอย่างไร ถ้าผู้ชมเข้าใจตรงกันแล้วเรามาดูการเปรียบเทียบกันเลยครับ ก่อนที่จะเปรียบเทียบนั้นนักดื่มหลายคนคงจะเคยเห็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่เขียนอยู่บนฉลากที่มีคำว่า Standard Drink อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Standard Drink หรือ 1 ดื่มมาตรฐานคือปริมาณของแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ที่มีในเครื่องดื่มนั่นเอง ซึ่ง 1 ดื่มมาตรฐานในแต่ละประเทศจะแตกต่างกันออกไป แต่ของประเทศไทยนั้น 1 ดื่มมาตรฐานนั้นเท่ากับปริมาณแอลกอฮอล์บริสุทธิ์จำนวน 10 กรัม เช่น Smirnoff ขวดนี้มีค่า Standard Drink เท่ากับ 1.1 นั่นก็หมายความว่าเครื่องดื่ม Ready to Drink ขวดนี้จะมีแอลกอฮอล์บริสุทธิ์อยู่ที่ประมาณ 11 กรัมนะครับ และเลขจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ในขวด ยิ่งมีปริมาณเลขจะเพิ่มขึ้นไป ขนาดของขวดก็เช่นกันครับ ถ้าขวดใหญ่ค่า Standard Drink ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เช่น Breezer ขวดเล็ก 275 มิลลิลิตร แอลกอฮอล์ 5% เท่ากับ 1.1 STD แต่ถ้าขวดใหญ่ 660 มิลลิลิตร แอลกอฮอล์ 5% เท่ากันนะครับ ค่า Standard Drink จะเท่ากับ 2.6 เป็นต้น เนื่องจากปริมาณแอลกอฮอล์ที่มีมากขึ้นนั่นเอง จุดประสงค์ของการมี Standard Drink คือ การให้ผู้บริโภคได้ตระหนักรู้ถึงจำนวนแอลกอฮอล์ที่เข้าสู่ในร่างกาย หรือให้รู้ลิมิตในการดื่มเป็นต้น แอลกอฮอล์ 10 กรัมหรือ 1 ดื่มมาตรฐาน ตับจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายสำหรับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง 1 ดื่มมาตรฐานทำให้เกิดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดได้ประมาณ 15-20% และให้พลังงานแก่ร่างกายเพียง 100 กิโลแคลอรี่เท่านั้น มาดูความแตกต่างกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ราคาและขนาด Breezer ราคา 49 บาท ส่วน Smirnoff ราคา 56 บาท ส่วนปริมาตรสุทธิทั้ง 2 ยี่ห้อนี้ 275 มิลลิลิตรเท่ากันครับ Breezer และบาคาดี้ทั้งคู่มีปริมาณแอลกอฮอล์ต่อขวดอยู่ที่ 5% เท่ากันทั้ง 2 ยี่ห้อเลยครับ รสชาติบนฉลากของทั้งคู่เขียนว่าเป็นรสเลมอนเหมือนกันทั้ง 2 ยี่ห้อ ถัดมาครับกับพลังงานแคลอรี่ต่อ 1 ขวด ทั้ง 2 ยี่ห้อนี้ไม่ได้ระบุละเอียดอะไรมากมายนักรวมถึงข้อมูลโภชนาการ ดังนั้นจึงไม่มีการระบุข้อมูลโภชนาการไว้บนฉลาก มากันที่ส่วนผสมกันครับ ความแตกต่างอื่นๆนะครับ จะเห็นได้ว่า Breezer จะเป็นฝาจีบ ส่วน Smirnoff จะเป็นฝาเกลียวนั่นเองครับ สรุปความต่างนะครับ ทั้งสองยี่ห้อนี้เป็นอะไรที่มองภายนอกแล้วแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีความแตกต่างกันเลย ยกเว้นสีของเครื่องดื่มและฝาเปิดที่แตกต่างกัน ส่วนเรื่องราวของรสชาติเราไม่สามารถนำมารีวิวได้ เพราะต่างคนต่างชอบ ดังนั้นตัวคุณเองครับเป็นผู้เลือกผู้บริโภคเอง ทางรายการไม่ได้มีการชี้แนะว่าอะไรดีไม่ดีทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวผู้ชมนั่นเองครับ แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจที่ทางทีมงานได้ไปหามานะครับ เกี่ยวกับเครื่องดื่ม RTD หรือ Ready to Drink ในบ้านเรานะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก surathai.com ซึ่งในประเทศไทยมีผู้ประกอบการหลายรายสนใจที่จะลองผลิตเครื่องดื่มประเภท RTD หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พร้อมดื่ม Ready to Drink นั่นเอง เพราะเห็นตัวอย่างสินค้ามากมายที่มีลักษณะคล้ายนำสุรากลั่นมาผสมกับน้ำเชื่อม แต่งสีกลิ่นรสอัดก๊าซทำให้มีสีสวยเป็นที่ดึงดูดใจผู้บริโภควัยรุ่น โดยคิดว่าน่าจะผลิตง่ายจำหน่ายคล่องกำไรดี แต่ในความจริงแล้วเครื่องดื่มเหล่านี้ไม่ได้ทำจากสุรากลั่นตามที่ภาพลักษณ์ภายนอกบ่งบอกแต่ประการใด ไม่ได้กล่าวหาว่าใครตั้งใจหลอกลวงผู้บริโภค แต่เป็นเพราะผู้บริโภคไม่ใส่ใจอ่านฉลากให้ดีๆ สินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกอย่างถูกควบคุมรายละเอียดในฉลากจากหลายหน่วยงานด้วยกัน โดยเฉพาะกรมสรรพสามิตผู้มีหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับสุรา ดังนั้นหากเราอ่านฉลากให้ละเอียดก็จะพบความจริงที่ภาพลักษณ์ด้านหน้าของสินค้า อาจจะทำให้เราคิดกันไปเองว่าเป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่ง ตัวอย่างเครื่องดื่ม ready to drink ในบ้านเรานะครับ บาคาดี้ Breezer เป็น RTD ที่ใช้ยี่ห้อบาคาดี้เหล้ารัมชื่อดัง ดังนั้นผู้บริโภคย่อมเข้าใจว่านี่เป็นเหล้ารัมที่นำมาผสมเป็น cocktail ให้เราดื่มได้สะดวกโดยไม่ต้องนำเหล้ารัมมาผสมเอง แต่บาคาดี้ Breezer ที่จำหน่ายในประเทศไทยนั้นไม่มีข้อความใดบนฉลากระบุว่าทำจากเหล้ารัม ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าใช้วิธีเดียวกับสปายคูลเลอร์คือใช้น้ำผลไม้หมักผสมกับสีกลิ่นรส ทั้งนี้เครื่องหมายการค้าบาคาดี้ก็เหมือนเครื่องหมายการค้าอื่นๆ เช่น สิงห์หรือช้าง ที่สามารถมีสินค้าหลายชนิด เช่นสิงห์และช้างต่างก็มีโซดาที่ใช้เครื่องหมายการค้าเดียวกับเบียร์ของตน ดังนั้นจึงหาใช่ว่าบาคาดี้จะต้องเป็นเหล้ารัมแต่เพียงอย่างเดียว สำหรับส่วนผสมที่ระบุฉลากได้แก่น้ำตาล น้ำโซดา กรดที่ใช้ในอาหารและกลิ่นรส โดยมีข้อความระบุประเภทของสุราที่ขออนุญาตคือ สุราแช่ผลไม้ปรุงแต่งกลิ่นรส Smirnoff Ice ผลิตภัณฑ์นี้ใช้ชื่อของเหล้า vodka ขายดีอันดับหนึ่งของโลก ก็ไม่ได้มีที่ใดบนฉลากที่ระบุว่ามีส่วนผสมของ vodka แม้แต่น้อย ถ้าไปค้นพบในเว็บพันทิปหรือ Google จะพบคำว่า Smirnoff Ice มีส่วนผสมของ vodka ไหม และมักมีผู้ที่คิดว่ารู้มาตอบว่ามี vodka ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ เพราะฉลากไม่ได้มีการระบุเอาไว้นะครับ Spy Wine Cooler เป็นตัวอย่างสินค้าสุดคลาสสิกของเครื่องดื่มตระกูลนี้ในประเทศไทย ผลิตภัณฑ์สปายผลิตจากองุ่นพันธุ์ป๊อกดำและไวท์มะละกา ที่ปลูกแถบสมุทรสาครนำมาหมักแอลกอฮอล์ผสมน้ำเชื่อมและแต่งสีกลิ่น จากนั้นกำจัดจุลินทรีย์ไม่พึงประสงค์ด้วยการกรองระดับ Microfiltration คือการกรองจุลินทรีย์ออกโดยไม่ต้องผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนทำให้เครื่องดื่มไม่มีกลิ่นรสของการถูกความร้อน Smirnoff Midnight 100 เปิดตัวในประเทศไทยได้ไม่นานมาในรูปแบบของกระป๋องขนาดเหมาะมือปริมาตร 250 มิลลิลิตร จุดเด่นคือมีความแรงแอลกอฮอล์สูงกว่าเครื่องดื่มในกลุ่มนี้โดยทั่วไปที่ 7% ส่วนผสมได้แก่น้ำโซดา น้ำตาล กรดที่ใช้ในอาหารและกลิ่นรส แต่ฉลากระบุไว้ว่าเป็นไวน์ผลไม้หรือ fruit wine ฉลากไม่ได้บอกว่าใช้ผลไม้ทำ แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผสมเครื่องดื่มชูกำลังอย่างแน่นอน ฟูมูลผลิตภัณฑ์นี้วางตำแหน่งการตลาดเป็นไวน์ทำตลาดผ่านร้านอาหารและผับให้เป็นเครื่องดื่มของสาวๆ พนักงานต้อนรับในร้านและจะขยายสู่ตลาดวัยรุ่นอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเครื่องดื่ม RTD หรือ Ready to Drink ในบ้านเรานะครับ เรายกตัวอย่างผลิตภัณฑ์คร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็หวังว่าเทปนี้ผู้ชมจะได้ความรู้ในการชมครั้งนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ รายการผู้บริโภคตอนนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ พร้อมกับผู้ชมสามารถพูดคุยกันได้ตามที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรืออยากให้เราเปรียบเทียบสินค้าอะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับ หรือมุมขวาบนของหน้าจอสามารถโหวตว่าอยากดูการรีวิวอะไรในตอนหน้า ยังไงก็ขอฝากกดติดตามรายการต่างๆ ทางช่อง Gutumdai Channel ด้วย ทางมุมขวาล่างของจอด้วยนะครับผม สำหรับรายการผู้บริโภคตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงตรงครับ ตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม
ครับดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับ กดติดตามเราได้ที่
มุมขวาล่างของจอนะครับ